นี่แหละครับไข่นกกระทาทอดนะครับไม้ละ15 บาทนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปไอเจนนะครับกับบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นเช่นเคยนะครับ ตลาดนัดของเราก็พร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับตั้งแต่บ่าย3ถึง3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ กับตลาดนัดอินเตอร์ปากทางวัดอู่เส้นบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ ตอนนี้ไก่ต้มน้ำปลาหัวหมูลิ้นหมูสูตรไอเจิ้นสูตรแม่บุญเรือนลพบุรีเช่นเคยนะครับก็เปิดให้บริการแล้วนะครับกับไก่ไซส์2โลนะครับสีสันน่ารับประทานนะครับทานกับน้ำจิ้ม3รสนะครับเด็ดๆนะครับ คลิปนี้ทานอะไรกันดีกับตลาดนัดยามเย็น ของเรานะครับไอเจนจะพาไปแนะนำนะครับ เมนูแรกสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นร้านต้มขมต้มแซ่บนะครับต้มกันเปื่อยๆร้อนๆนะครับยกครัวกันมาที่ตลาดเลยนะครับ นี่เลยนะครับเนื้อไม้ย่างนะครับ3ไม้50ไม้ละ20 บาทนะครับทอดกันใหม่ๆร้อนๆนะครับ กับไส้กรอกอีสานนะครับไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนะครับ สีสันน่ารับประทานมากนะครับ ก็จะเป็นร้านข้าวยำแหนมนะครับยำกันใหม่ๆสดๆที่ตลาดเลยนะครับร้านนี้ยำเด็ดมากนะครับ ร้านไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะครับจัมโบ้ไม้ละ25 บาทนะครับ
ต้มแซ่บร้านไส้กรอกอีสาน
แล้วก็จะเป็นลาบเป็ดนะครับลาบเป็ดเด็ดๆนะครับ กับ น้ำตกหมูยั่วๆนะครับ ทำกันใหม่ๆนะครับที่ตลาดเลยนะครับ
โอ้โห น้ำตกหมูนะครับยั่วๆนะครับ ใหม่เลย ทำกันสดๆที่ตลาดเลยนะครับเมนูนี้ตลาดนัด
ร้านบาร์บีคิวหมาล่าย่างนะครับไม้ละ5 บาทวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับ เมนูปลาต้มแซ่บๆนะครับกับร้านเซาะกราวนะครับสารพัดปลาต้มนะครับต้มแซ่บ มีให้เลือกมากมายนะครับสำหรับร้านนี้ต้มยำปลาช่อนพุงปลาช่อนนะครับ ต้มยำปลาแซลมอนไข่ปลานะครับหลายหลากมากมายนะครับ
โอ้โหร้านนี้จัดร้านสวยสดๆ ปลานี่เนื้อสีชมพูเลยนะ
เมนูทานเล่นก็มีมาให้บริการนะครับ กับร้าน แมงสดิ้งทอดดักแด้ทอดนะครับ นี่เลยนะครับ ไข่นกกระทาทอดนะครับ ไม้ละ 15 บาทนะครับ ทรงเครื่องนะครับ น่าทานมากนะครับ เมนูนี้ ขนมเค้กนะครับ เครปเย็นนะครับ ก็มีมาให้บริการนะครับ กับเค้กชิ้นละ 20 บาทนะครับ สีสันน่ารับประทานมากนะครับร้านนี้
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับสำหรับอ้าย เจิ้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ